ไปกันที่กองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะคะได้จัดโครงการสร้างจิตสำนึกปักธงชัยแห่งความจงรักภักดีประจำปีงบประมาณ 2568 รุ่นพิเศษค่ะ ที่โรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมากองบัญชาการตำรวจสันติบาลจัดโครงการสร้างจิตสำนึกปักธงชัยแห่งความจงรักภักดีโดยพลตำรวจตรีมณฑลบัวจีบรองผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกชัชวาลหมั่นนอกผู้กำกับ 2 กองบังคับการตำรวจสันติบาล 1นางสุภาพรวงศ์สุขศิลป์ผู้อำนวยการโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตนายธนเดชศรีนรงค์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองปักธงชัยข้าราชการฝ่ายปกครองคณะครูอาจารย์นักเรียนโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยพลตำรวจตรีมณฑลบัวจีบนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลได้เปิดเผยว่าโครงการสร้างจิตสำนึกรุ่นพิเศษโดยใช้ชื่อกิจกรรมปักธงแห่งความจงรักภักดีในครั้งนี้เป็นการรวมพลังแห่งความจงรักภักดีความสามัคคีปรองดองเพื่อแสดงออกถึงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งก็นับเป็นโอกาสพิเศษเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งประเทศไทยเรานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นเอกราชพสกนิกรอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใต้ร่มพระบารมีจนถึงทุกวันนี้ด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของพระบูรพมหากษัตริย์ ที่ราชเจ้าทุกพระองค์ทรงกอบกู้และปกป้องชาติบ้านเมืองด้วยพระปรีชาสามารถทศพิธราชธรรมค่ะ ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเผยแพร่พระราชประวัตินะคะของสถาบันพระมหากษัตริย์พระมหากรุณาธิคุณพระราชกรณียกิจโครงการในพระราชดำริต่างๆและมีการแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่ประสบกนิกรนั้นมีต่อสถาบันหลักของชาติถือเป็นต้นแบบที่ดีในการสร้างความจงรักภักดีความสามัคคีปรองดองของคนในชาติและสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่ปลูกจิตสำนึกของประชาชนทุกหมู่เหล่าอันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ก็นับว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะที่ทุกภาคส่วนได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้และกิจกรรมนี้จะขยายไปทุกแห่งในประเทศไทยต่อไปค่ะ